หก ชาที่ชอบบอกนิสัยคุณ หนึ่ง ชาไทย คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมากๆ ภายนอกคุณอาจดูเป็นคนแข็งแกร่ง แต่ภายในคุณอ่อนไหวง่ายมากๆ คุณไม่ชอบการโดนตีกรอบจากพ่อแม่หรือคุณครู ทำให้คุณมักแหกกฎทำตามใจตัวเองอยู่เสมอ ดื้ออยู่บ่อยครั้ง แต่คุณก็เอาตัวรอดได้ มีอุปนิสัยชิลๆ สอง ชานม คุณเป็นคนละเอียดอ่อนและเจ้าระเบียบสุดๆ คุณช่างเลือกและพิถีพิถันในการหาร้านอาหาร คุณคือสายกินโนหนึ่ง ชอบตามใจปาก ร้านไหนอร่อยแต่อยู่ไกล คุณก็จะดั้นด้นไปชิมให้จงได้ มีอุปนิสัย คุณหนูติดแกลม คุณชายติดแกลม สาม ชาเขียว คุณเป็นคนคิดมาก ชอบเก็บคำพูดคนอื่นมาคิดเล็กคิดน้อย คุณเป็นคนใส่ใจตัวเอง รักสุขภาพนิดๆ ชอบเลือกทานแต่สิ่งดีๆ นิสัยโดยแท้จริงแล้ว คุณเป็นคนนิ่งๆ ไม่ค่อยวุ่นวายกับใคร ชอบความสงบ อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง รักพวกพ้อง ไม่ชอบให้คนมาเซ้าซี้ จู้จี้ให้รำคาญใจ มีอุปนิสัย ขี้รำคาญ สี่ ชามะนาว คุณเป็นคนสนุกสนาน สดใสร่าเริง มองโลกในแง่ดี คุณเป็นคนมีเพื่อนเยอะ ถ้ามีแฟน คุณก็จะพาเพื่อนไปเที่ยวกับแฟนคุณด้วย คุณเป็นคนขี้เล่น friendly มีคนเข้าหาคุณเยอะ เพราะเสน่ห์บางอย่างในตัวคุณ อาจดูแรดนิดๆ แต่พื้นฐานคุณเป็นคนดี ไม่พูดจาให้ร้ายใคร มีอุปนิสัย สาว fierce หนุ่มมั่น ห้า ชาดำเย็น คุณเป็นคนตรงๆ พูดจาตรงไปตรงมา ชอบความชัดเจน มีหลักการ มีแนวคิดในการใช้ชีวิต ชอบวางแผนให้กับชีวิตตัวเอง คุณมีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวสูง เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี ชอบความสงบ ไม่ชอบไปที่ที่คนเยอะ คุณชอบอยู่บ้านดูหนังมากกว่าไปดูในโรงภาพยนตร์ มีอุปนิสัย คนตรงๆ ข้อสุดท้ายข้อหก ชาดอกไม้ คุณเป็นคนเจ้าระเบียบ ชอบความเนี้ยบ ทุกอย่างต้องเป๊ะ รักสะอาดสุดๆ ไม่ชอบอะไรที่รกหูรกตา คุณมีความหัวโบราณนิดๆ ยึดติดกับคำสอนผู้ใหญ่ ไม่ชอบให้ใครขัดใจ หรือพูดอะไรหักหน้าคุณ คุณค่อนข้างมีเพื่อนน้อย แต่ก็รักกันอย่างเหนียวแน่น ไม่ชอบคนไม่จริงใจและสกปรก มีอุปนิสัย สาวเป๊ะ หนุ่ม perfect